เด็กจิ๋วสวัสดีค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะอยากอยู่ตามกินนมกับ
งงเลยคะ
ขนม
คือป้ายกกล้องขึ้นมาถ่ายเลยค่ะเด็กจิ๋วงงเลยค่ะ
อ๋อเขาก็เลยงงนะใช่ไหมคะอ่ะ
ค่ะมึงพูดอะไรกันทำอะไรกันอยู่คะ
ก็กินหนมกินนมกันอยู่เดี๋ยว
วันนี้เราจะมารีวิวเยลลี่ต่างๆที่ซื้อมาจากอเมริกาค่ะ
จะมารีวิว
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เก็บไปก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมงงค่ะ
อ้าว
อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะ
อันนี้กินเล่นกันเฉยๆค่ะ
อยากกิน นะ
เนี่ย
เขายังไม่พร้อมถ่ายกันเลยค่ะเขายังกินกันอยู่เลยค่ะเด็กสองคนนะคะ
เอาไปล้างมือก่อน โอ้แล้วก็วันนี้น้องพี่ไม่แขกรับเชิญใช่ไหม
เมื่อกี้ลืมเราแขกรับเชิญก่อนนะ
แนะนำแขกรับเชิญจะไปไหนอะคะ
การรับเชิญคือเยล
เอาไปล้างมือ
อ๋อแขกรับเชิญก็จะไปล้างมือเราเชิญมาจากไหนคะแขกรับเชิญ
เราเชิญมาจากไกลมากเลยค่ะข้างบ้านเรานี่เองค่ะ
อ๋อบ้านติดกันนี่เองนะคะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการชิมเยลลี่
อ๋อ
ไม่ได้กินนะชิม
แกะไหนก่อนดีครับ
นะ นี่ เขามีวิธีการแกะแบบ มันเหมือนแบบมีความ unique อยู่ในตัว หรือเปล่า
โอ้ยอยากกินยากเลยกินอันนี้ก่อนนะคะมันตื่นเต้นมากเลยอะ
ถ้าถามว่า unique แปลว่าอะไร unique ก็แปลว่า
มันจะจิ๋วเป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นอันนี้ค่ะ
เขาบอกให้ดึงตรงเนี้ยดึงตรงเนี้ยแล้ว
เจลลี่
มันเหมือนมีรอยๆแต่ว่าไม่มันดึงไม่ออกเห็นไหมเขาบอกว่าดึงตรงนี้เสร็จแล้วก็พับถุง
ให้แคมูลมาช่วยด้วยค่ะมาครับแคมูล
เนี่ยเขาบอกให้ดึงตรงเนี้ย
เด็กอยากกินอันนี้ก่อนนะคะ
เออใช
เอาทีละอันกันเด็กเกียวเอา
่
อ๋อ
ของเฮียเราก่อน
ต้อง push เข้าไป push
เอาของเฮียเราก่อนนะ
กดให้มันแหวกอะลูกมันมีมัน
กด ได้แล้ว
นั่นไงไม่ยากหรอก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาเวลาเก็บไงเจโร
เจโร
ไม่รู้มันเขียนเนี่ย fold down back แล้วก็ apply to reclose
เดี๋ยวอะไรนะอะไรนะ
โฟเดาแล้ว
Q here fold down back apply to reclose fold down คือยังไง
พับถุงลง
พับถุงลง
อย่างนี้ป่ะ
ม้วนลง
ต้องเเป็นการเก็บยังไง
พับลง
เอาง่ายๆกินให้หมดเลย <laughs> ไม่ต้องเก็บ
กินให้หมดเลย
เฮ้ยแคมูลนี่แหละน่าสนใจ
เดี๋ยว
ไอ้เกี่ยวเดี๋ยวขอรีวิวขนมก่อน
เทคโนโลยีใหม่ของโลกนะ
เดี๋ยวนะอ่ะงั้นรีวิว
อันนี้คือ
แคมูล
ไปรีวิวขนมไปแล้วเดี๋ยวคุณแม่
เด็กเกี่ยวชิมไปก่อนครับ
ขอกินสีเขียวค่ะ
เนี่ย
นี่สีเขียว
ขอสีเขียว
คุณแม่จะหาวิธีก่อนอ่ะ
นี่สีแอปเปิ้ล
นี่แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แอปเปิล
ชนกัน
แอปเปิ้ล
เหนียวอ่ะ
ถ้าเย็นนี่ไม่น่าจะเหนียวนะ
เหนียวดิ
เออ
มันมีไส้หวานๆนะ
มันมีไส้เหลวๆข้างใน
ขอติดกุ้ง
เออใช่ใช่อันเนี้ย ถามว่าน่าสนใจเพราะมันมี
สีไส้อ่ะอันนี้คือยี่ห้ออะไรเนี่ยยังไม่ได้ดูเลย
น้ำเชื่อมอยู่ข้างใน
ยี่ห้อ อย่างเงี้ย
Jolly Rancher Bites อ๋อ Jolly Rancher นี่เป็นของ Hershey ใช่ไหม
อันนี้เราก็กินแตงโมค่ะ
ขอกินมั่งแคมูล
นี่แตงโมอันนี้เชอร์รี่
โอ้ยหยุด อันตรายจะเป็นรสเชอร์รี่เดี๋ยวป๊าจะไม่ไหวนะคะป๊าเขาไม่ชอบกินเชอร์รี่ แม่หาเป็นสี เขียวให้อ่ะ
เชอร์รี่มันแปลก
เดี๋ยวสิใจเย็นๆ
ขอลองชิมแตงโมหน่อย
อืมอร่อยมาก มันมีน้ำอยู่ข้างในเนาะ แบบนี้กินเสร็จไม่ต้องดื่มน้ำตามเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะมันมีน้ำอยู่ข้างในเนาะ
ไม่รู้อะค่ะป๊า ปิดยังไงอ่ะป๊าป๊าช่วยหา
กินให้หมดกินให้หมดเลยง่ายกว่าฉันเราขอแตงโม
ขอแอปเปิ้ลขอแอปเปิ้ลอยู่ขอแอปเปิ้ลหน่อยค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
แตงโมไม่อร่อย
อร่อยไหม
แต่ผมไม่อร่อย
เพราะว่าอร่อยดีมีน้ำอยู่ข้างใน
อันนี้นะคะก็จะเขาบอกว่าจะเป็นเยลลี่ช็อปกินค่ะเจลลี่ชอบกิน
กิน ช็อกกินที่มันเป็นตุ๊กตาเล็กๆอุ้ยขอโทษขอโทษค่ะคุณแม่ขอโทษ
เฮ้ยเดี๋ยวช็อปกินกินไม่ได้ มันเป็นพลาสติก ช็อปกินมันเป็นพลาสติกกินไม่ได้
ทำได้
อ่ะอันนี้มันเป็นเยลลี่ไงคะ
นี่มันเป็นเยลลี่
เราขอแกะ
ตึ๊บ
ให้
อุ้ยโย อุ้ย
มันเป็นสีอ่ะ
ลูกชอบกินตรงไหนคะ
นี่ไงเป็นช็อปกิน 3สีอยู่ข้างหน้านี่ไง
อ๋อ ชอบกินสามสี
มีรส blue raspberry แล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ green apple
เด็กจิ๋วอยากกินแอปเปิ้ลมากเลยอะ
เนี่ยมันไม่เห็นจะเหมือนชอบกินตรงไหนนะคะเด็กจิ๋วตัวเยลลี่มันนะคะ
ต้องดูลายข้างหน้าต้องดูลายเข้าไปลึกๆเป็นหน้าตาช็อปกิน
ไหนแกะมาดูสิคะ
สังเกตนะที่อเมริกา เยลลี่นะจะมีรสซ้ำๆวนๆเนาะ
อันนี้
green apple
ราสเบอร์รี
blue raspberry
่ แล้วก็สตรอเบอรี่
มีอยู่แค่เนี้ยวนอยู่แค่เนี้ยค่ะ
เชอร์รี่ ลอตเตอรี่
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไม่มีค่ะ
ช็อกโกแลต ได้เวลา
อันนี้เป็นรสอะไรอะคะเฮโล
ชิม กินแอปเปิ้ล รสกินแอปเปิ้ล
ดมกันนะ
อันนี้ blue raspberry flavor
เฮโลเสียงชิมกันเลยค่ะ
ไหนเอาแบมือให้ดูหน่อยสิคะเด็กจิ๋วมันชอบกินตรงไหนคะไม่เข้าใจค่ะ
เหนียวมาก so sticky เหนียวมากเลยอ่ะ
ถ้ามองลายเข้าไปลึกๆตรงนี้จะเป็นตาเห็นไหมคะมีคน
ใช่
อ๋อ
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวแค่กัน
งั้นดูของไฮโลสิ มันคนละอย่างกัน
คนละ
อ่า
กัน
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
ใครจะเป็นคนเสียสละชิมสตรอเบอรี่
เด็กจิ๋วไม่ชอบสตรอเบอรี่ค่ะ
ป๊าป๊า เอาร้านให้ชิมสตรอเบอรี่หน่อย
อืม
รสนี้ green apple ค่ะ
เดี๋ยวให้เราชิมด้วยละกัน
รสนี้ green apple
เผื่อว่าจะอร่อย
อันนี้ธรรมดาครับ
เฮ้ยกลิ่นมันสตรอเบอรี่แรงมาก
อันนี้ green apple นะคะ
เฮโรมันก็ชอบสตรอเบอรี่เด็ก
อร่อยไหมครับเด็กจิ๋ว
เก็บไป
อันนี้ green apple อร่อยมากเยี่ยมยอด
อร่อยแต่เป็นอร่อยแบบธรรมดาเนาะ
ไม่ใช่
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่ไม่ค่อยอร่อย
น้องปลาชอบมากเลยสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่ะยกให้ป๊าป๊าเลยนะ
นี่คือการแกะหมากฝรั่ง
อ้าวนี่เป็นหมากฝรั่งเหรอเจโร
ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่หมากฝรั่ง
เหรอคะ
สรุปคือออกนอกหมวดหมู่เยลลี่แล้ว มาเดี๋ยวนะ
มันคือมาฝรั่งเหรอคะเฮโล
ใช่ มันเขียนว่า bubble gum นี่ไง
นี่ค่ะเข็ม
เอล bubble
ขยะ
นะ
gum
บับเบิ้ลกัมค่ะ
bubble gum ออกมาแล้ว
เย้ออกมาแล้ว
ดมดูซิรสอะไรก่อน
เด็กจิ๋วขอลองจับหน่อยค่ะ
ร
มิ้นท์ป่ะ
ขอลองจับหน่อยค่ะขอลองจับหน่อยค่ะอู้นี่มันงอได้งอได้
สยา
ไหน
คนละครึ่งเลยแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวขอคุณแม่จับบ้าง อุ้ย
เป็นหมากฝรั่งใช่ไหม
อืม
กลิ่นมัน
เด็กจิ๋ว
กลิ่น
ยา
เอางั้นเอาคนละ
ไม่มี
เหรออันนึกว่ากลิ่นเหมือนยาโห
ครึ่งค่ะ
กลิ่นเหมือนยางอ่ะกลิ่นหมากฝรั่งอะค่ะเฮ้ยกินได้เปล่า
แข็ง
กินได้ไหมครับ
ก็เขียนหมากฝรั่ง
เออ กามกินได้ค่ะอ่ะแล้วพิมลองดูเอาทีละนิดก็ได้ลูกมันจะเยอะไปเอาทีละนิดเด็ดออกมาค่ะ
กำเลยกำ อร่อยอ่ะเฮ้ย
ฮะแล้วมันมีรสชาติไหม
หวาน หวาน
หวานแล้วกลิ่นอ่ะลูก กลิ่นไม่มี
กินเหมือนยา
ไม่น่าจะ work นะดูท่าทางแล้วกัน
กลิ่นมันแปลกมากเดี๋ยว
อันนี้ซื้อจากไหนครับแคมุน
ร้านขนมหวานร้าน candy ที่ลาสเวกัสอะค่ะ
เด็กจิ๋วไม่ชอบนะคะเมื่อกี้เด็กจิ๋วบีบไปนะคะเด็กจิ๋วยังไม่ได้กัดค่ะยกให้
ว่าให้ลองนะ
วางไว้ก่อนเดี๋ยวหาอะไรมาห่อให้ค่ะ
เด็กจิ๋วชอบกินอันนี้มากกว่าค่ะ
อันนี้กินไปสอง ส่วนก็เต็มปากแล้วอะ
อีกอันนึงค่ะอีกอันนึงค่ะ
อันนี้นะคะก็เขาจะบอกว่า feed and eat นะคะ
ใช่ไหมเอ้ยอันนี้ข้างบนอันนี้คือยอด
แกะเลยแล้วกันนะคะ
slash puppy slash bar
สลัดพับปี้
นี่ซื้อจากไหนแคมุน
ก็อเมริกาเหมือนกันเลยค่ะ
รู้แล้วค่ะจากร้านไหน <laughs> จำไม่ได้
อันนี้เป็นสลับปีสลับ
ไม่แน่ใจว่าจากทอยอาร์หรือจากลาสเวกัสอะค่ะ
เห็นไหมเนี่ยมาเป็นน้ำเลยต้องแช่ตู้เย็นก่อน
Slash Bar National Lemon Cherry มีรสนี่นะคะคุณแม่จะบอกให้อ่ะ เชอร์รี่อันไหนเชอร์รี่คะ
นี่อันนี้เชอร์รี่นะอันนี้น่าจะเป็นสีแดง
สีแดง
โคลา
โคลาสีนี้
watermelon
โอ้เทมอันเดี๋ยวนะ
อันนี้มั้งเนี่ยสีอ่อนๆแล้วก็
อันนี้จะสี
blue raspberry
อันนี้สีฟ้าโอเคก่อนอื่นต้องเอาไปแช่ช่อง freeze ก่อน
ก่อนอื่นต้องเอาไปแช่ช่องแข็งแล้วถึงจะเอามากินได้ค่ะ
โห เราจะรีวิวได้ไงคะ
เราต้องรอแล้ว
ก็มันเป็นคล้ายๆ Slurpee อะ slush
ก็คือไม่มีอะไรแล้วเข้าไปแช่ช่องแข็งแล้วก็เอามากินแค่นั้นเอง
เจอกันนะคะพรุ่งนี้บ๊ายบาย
เอาจริงเหรอ
เด็กจิ๋วขอเป็นคนแช่ได้ไหมคะ
ได้ไปแช่ด้วยกันเลยแม่
โอเคจากกันไปคนละ
มันเอ้ยเดี๋ยวมันปล่อยมือก่อน
โอ้โหต้องแบกกันไปขนาดนี้เลย
มือก่อน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิวนี่ค่ะจะเป็น Slurpee ที่เราแช่แข็งไว้กับเมื่อวานนะคะ
อร่อยไหมอ่ะ
ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะยังไม่ได้ตัดเลยด้วยซ้ำ
เดี๋ยวนะคะ มันฉีกได้ไหมแม่กลัวตัดไปโดนแม่ว่าฉีก เอามาทีละอันก่อนไหมคะ
โอเคค่ะอันนี้นะคะมันก็ลักษณะจะคล้ายๆไอ้บาลูมาที่บอกว่าเป็นของเก๊ค่ะบาลูมาที่เราเป็นแบบว่านิ่มๆแบบนี้ค่ะนิ่มๆ
โอเค
อ๋อไม่แข่งกับแคมูล
แข็งอ๋อเป็นเหมือนเยลเจลลี่
เป็นเหมือนเจลลี่
อ๋อมันจะไม่แข็งมาก
ตอน ที่ตอนแรกเด็กจิ๋วบอกป๊าป๊าไงคะว่ามันเป็นเจลลี่ค่ะ
แต่ที่ปลาโลมาหนูชอบกินเด็กๆนะเป็นเยลลี่อะฮะหรือเป็น
เป็นเยลลี่แบบนี้คล้ายๆแบบนี้เลยค่ะเด็กจิ๋วจะลองชิมดู
ถุงมันจะเลอะไหมคะ
แล้วก็ถกขึ้นมาแบบนี้ค่ะเห็นไหม
ถกขึ้นมาใช่แล้วก็กัดอย่าให้โดนถุง เป็นไงคะ ไม่เงียบไปอะคะอุ้ย
รสอะไรอะคะ
แตงโมมั้งแม่ว่าสี
เอ้า
ดูจากสี
หรือเชอร์รี่ครับไม่อร่อยใช่ไหม ทำไมอ่ะ
เหมือนยาเลยอะ
เชอร์รี่อะสิอ่ะเปลี่ยนค่ะ
เหมือนยาน้ำเด็กเลยอะ
เชอร์รี่สีอันนี้เด็กจิ๋วว่าอัน
เชอร์รี่แน่ๆอ่ะสีฟ้าสีฟ้า
บลูราสเบอร์
นี้น่าจะ
สีฟ้า
รี่
ต้อง
สีฟ้า
ดันขึ้นมาค่ะ
บลูราสเบอร์รี่อร่อยมากค่ะเหมือนเจลลี่บินบลูราสเบอร์รี่เลยอะค่ะ
แม่ชิมแม่ชิม ใช่โอเค
แล้วอร่อยกว่าไอโลมาไทยไหมคะ อร่อยกว่าเหรอ มากเลยเหรอ
อร่อยกว่า
อร่อยกว่ามากนะ
อร่อยกว่ามากเป็น10 เท่าค่ะ แต่ตอนนี้เย็นมือมากเลยค่ะ
แคมูลที่บ้านกันสิคะมันเป็นเยลลี่เป็นอะไรคะ ไม่มันเขียนว่า Slurpee อะคะ
มันเป็นเหมือน Slurpee อ่ะเป็นน้ำหวานที่เหมือนแช่แข็งแล้วอะค่ะ
ก็ไม่ใช่เยลลี่ใช่ไหม
แล้วมัน
ไม่ใช่เยลลี่ค่ะ
จะเป็นคล้ายๆเจ
เป็นน้ำแข็งเลยเป็นเหมือนน้ำ
ลเยลลี่
หวานแช่แข็งเลยค่ะเป๊ะค่ะ
ลองรสแตงโมก่อนดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
ไอเฮโรไปไหนแล้วคะเด็กจิ๋ววันนี้ไม่มา
ไฮโลยังไม่มาเลยค่ะ ตอนนี้ไปนอนเช้า
ปวดฟันฮะ
เฮียโร
นอนอยู่ไม่ก็อาจจะตื่นแล้วแต่เขาไม่ได้มาบ้านเราไงคะลูกอ่ะ อันนี้รสชิมดู ทำไมลูก
เชอร์รี่ เชอร์รี่ชัวร์
เชอร์รี่สุดๆเลยอ่ะอันนี้แม่กินเองแสดงว่าอันเมื่อกี้แตงโมอันนี้เชอร์รี่เชอร์รี่ อ่ะต่อไปรสโค้ก โค้กโค้ก <laughs> เป็นยังไงคะ เย็น
โค้กโค้ก
อร่อยไหมล่ะคะสรุป
อร่อยมากค่ะ
อันไหนอร่อยบ้างฟ้ากับ ดำ
มาป้าขอชิมโค้กหน่อยค่ะ
อันที่อร่อยที่สุดก็คือฟ้าค่ะที่เหลือไม่อร่อยเลยค่ะ
อ่ะแล้วโค้กไม่อร่อยเหรอลูก
โค้กอร่อยให้ป้านะ
โอเค <laughs> น้องมิมปากเริ่มดำแล้ว ปากเริ่มเป็นสีฟ้าแล้ว
เก็บไว้ก่อนค่ะมุน
อุ้ยกินหมดแล้วนี่มาเก็บทำไมอ่ะ <laughs>
เหลือแต่น้ำเพราะฉะนั้นเราต้อง
ลาไปก่อนนะคะ ลาไปก่อนค่ะ
หมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวอ๋อโอเค กรอกให้หมดอันก่อนค่ะ เดี๋ยวเสื้อเลอะนะแม่หวาดเสียว นั่นกระเด็นมาใส่มือแม่ ลาก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมากินต่อค่ะ
เก็บไว้กินต่อค่ะ
เหมือนป้าเลยอ่ะ
บ๊ายบายลาก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย